สวัสดีครับ จากกระแสความนิยมในเรื่องการดูแลสุขภาพจากอดีตนะครับ ทุกท่านจะรอให้ป่วยก่อนแล้วถึงไปโรงพยาบาล เพราะว่าเราไม่รู้วิธีการป้องกันตนเองนะครับ และไม่รู้วิธีการที่จะทำให้ตัวเองไม่ป่วยได้อย่างไร จึงเป็นที่มาของเทรนด์ในการดูแลสุขภาพใหม่นะครับ คือการพยายามที่จะลดทอนความรุนแรงของการเจ็บป่วยด้วยการดูแลสุขภาพในคนที่ไม่ป่วยครับ คนที่ไม่ป่วยไม่ได้หมายความว่าเขาปกติดีหรือสุขภาพดีนะครับ ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนไฟแดง ไฟเหลืองและไฟเขียวนะครับ ไฟแดงหมายถึงภาวะความเจ็บป่วยที่เรียกว่า illness หรือ disease แล้ว อันนี้ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษานะครับ ส่วนสีเหลืองคือภาวะ unhealthy นะครับ ภาวะที่มีความเสี่ยงแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ป่วย หรือต้องรับการรักษาโดยการรับประทานยาหรือระบบต่างๆในโรงพยาบาลนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว unhealthy หมายถึงภาวะไม่ well-being คือไม่มีสุขภาวะที่ดีนะครับ ส่วนอันที่สามคือสีเขียวหมายถึงภาวะที่ healthy ซึ่งสุขภาพดีและ wellness คำว่า wellness จะแตกต่างจากคำว่า healthy สักนิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าคำว่า healthy หมายถึงการมีสุขภาพที่ดี แต่ wellness หมายถึงสุขภาวะที่ดีแบบสูงสุดในแต่ละบุคคล ซึ่งแต่ละคนต้องการคำว่า wellness ที่แตกต่างกันออกไป มันจึงเป็นที่มาของคำว่า optimal health นะครับ ซึ่งหมายถึงสุขภาวะที่สมบูรณ์สูงสุดในแต่ละบุคคล ซึ่งแต่ละคนมีความต้องการ optimal health ที่แตกต่างกันไป วัตถุประสงค์ใหม่นะครับของการดูแลสุขภาพจึงมุ่งเน้นไปที่การดูแลสุขภาพให้เกิดภาวะ well-being wellness แล้วก็มี optimal health ซึ่งเป็นสีเขียวที่เราอยากจะทำให้มันมีสุขภาพที่ดีที่สุดนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับคนส่วนใหญ่นะครับมีภาวะที่เป็นอาการที่ไม่สามารถรับการรักษาในโรงพยาบาลได้ ไม่สามารถรับการวินิจฉัยเพื่อรับการรับประทานยาอย่างตรงไปตรงมา นั่นก็คือภาวะ unhealthy สีเหลือง จะทำอย่างไรล่ะครับ ให้คนกลุ่มตรงกลางสีเหลืองเนี่ยไม่กลายไปเป็นกลุ่มสีแดงที่เป็นภาวะเจ็บป่วย ซึ่งจะเพิ่มทั้งเรื่องของค่าใช้จ่าย ผลกระทบต่อครอบครัว ผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติอย่างมากมายมหาศาลนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามองว่าคนกลุ่มสีเหลืองที่ unhealthy non well-being เหล่านี้กลับมาอยู่ในกลุ่มที่เป็น optimal health หรือ wellness well-being ให้ได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับ หมายความว่าเราไม่ต้องรอให้เราป่วยนะครับ เราจะต้อง ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนที่เราไม่ป่วย ไม่ได้หมายความว่าต้องรอให้เราอายุชราหรืออายุกลุ่มบั้นปลายชีวิตแล้วนะครับคนกลุ่มหนุ่มสาวก็สามารถดูแลสุขภาพเช่นนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ จากปัจจุบันมาจนถึงตอนนี้เนื่องจากเทรนด์การดูแลมันเปลี่ยนไปนะครับไม่ต้องรอให้เป็นโรคแล้วและการรักษาจากภายนอกด้วยการดูแลว่าอยากจะให้ตัวเองดูสวยดูดีอย่างเดียวมันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วครับมันจะต้องเริ่มดูแลจากภายในนะครับดูแลตั้งแต่สาเหตุของการเกิดโรคนะครับ เหมือนเช่นภูเขาน้ำแข็งหรือไอซ์เบิร์กที่เรามองเห็นเราอาจจะเห็นแค่ยอดปลายที่โผล่พ้นน้ำมาแต่หารู้ไหมนะครับว่าตรงบริเวณฐานรากของภูเขาน้ำแข็งนั้น อย่างลึกลงไปแค่ไหนแล้วมีสาเหตุต่างๆที่อยู่ภายใต้ผืนน้ำนั้นอีกมากมายแค่ไหนที่เราไม่รู้ อย่ารอให้ถึงอายุ สูงวัยแล้วถึงมารักษานะครับจะต้องเริ่มตั้งแต่ปัจจุบันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ จึงเป็นที่มาของ La Mitra Holistic Wellness Center นะครับที่เรามุ่งเน้นเรื่องการ approach ทุกท่านแบบ holistic คือการมองแบบองค์รวมทั้งตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดจิตวิญญาณเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องทางสังคมสิ่งแวดล้อมและปัจจัยที่เป็นทั้งบุญเก่าบุญใหม่ต่างๆที่อยู่กับตัวเราและการสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ย เพื่อหาปัญหาแล้วต่อยอดไปถึงการดูแลแบบ integrative นะครับคำว่า integrative หมายถึงการบูรณาการซึ่งใช้องค์ความรู้หลายๆศาสตร์ที่เน้นนะครับว่าจะต้องผ่าน fact ความจริงอธิบายได้มี evidence based ทางการแพทย์นะครับและมี logic คือมีตรรกะแบบตรงไปตรงมารวมถึงเป็น scientific นะครับก็คือมีวิทยาศาสตร์หลักฐานรองรับทางวิทยาศาสตร์และนำมาสู่ปรัชญาในด้านการแก้ปัญหาทั้งในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นที่มาของ La Mitra Holistic Wellness Center ที่เรามีเจตนารมณ์อยากดูแลเพื่อป้องกันให้ทุกท่านตั้งแต่วัยหนุ่มสาววัยทำงานวัยกลางคนหรือวัยชราก็ตามแต่ดูแลสุขภาพป้องกันไม่ให้เกิดโรคก่อนที่จะสายเกินแก้ครับ